ให้ผมกล่าวทุกคนผมผมจะสีดานะครับวันนี้ทำอะไรกันในเกม Minecraft นั่นเองนะครับ ก็ วันนี้ทำอะไรกันใน map Undertale Omega Flowey Fight นะครับผมเป็นแบบแนวที่เราสู้กับเจ้า Flowey ที่อยู่นะ Omega นั่นเองนะครับ ฝากกันเล่นเลยดีกว่าผมมาดูเราผมจะกด New Game ไปนะผมมา แอสกอร์แมสกอร์เป็นแก่อะ มีสู้หรือเมอร์ซี่นะเมอร์ซี่ดิ ขอบคุณนะ เอาไอ้โง่ What Oh my god เพลงมาแป๊บนึงเดี๋ยว เพลงหนังเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ อ่ารถเพลง โอเคประมาณนี้กำลังดี ถ้าปรับเพลงมากไม่ได้เดี๋ยวมันมันจะไม่ได้สิผมเอานะครับ โอ้โห มันว่ามันอะไรวะ อะไรนะ เอาเซฟ ลบลบลบโอเค มีไฟ เออโดนจนได้ ลบอืมไปมาให้หมดเอามาให้หมดทุกอย่าง นี่เหรอ โอ้ยเออปรับมันจะปรับเสียงโธ่ โอเค ไม่หมดดิอืม ไม่ดาบ มีดหาหาแอคโอ้ยแรก แอคกดแอคเร็วได้แล้วโอเค แม่แหละขอไฟที่เกมผมคนแรกเลยเพราะว่ามันมันเยอะนะครับ กราฟิกผมโหลดโหลดไม่พอ โอเคเก็บเลือด แป๊บนึงนะครับขออนุญาตแล้วทำไมเรื่องผมแปลกๆวะ ดิเซนผมก็ว่า เอาสัก เอาสักสิบเอ็ด Quality of Unlock Clear Water โอเคโอเคแค่นี้แหละ ดีโอเคมามามา โอเค เก็บ เก็บปัตยาออกของถอด ไม่โดนไม่โดนทำได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดอีกละ Warning สีส้มครับ <laughs> มา เข้าไป โอ้โหปักกัวปักกัวเลยไม่ค่อยเก่งได้ประเด็นอ่ะ ฮึบ ฮึบโอเค ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ไปจะถึงแล้ว ฮึบเอ้ย เลยแม่งแหลกโหยไม่ไม่ทันแน่เลย แย่ละ ไม่ทันแข็งแข็ง เออยังไม่ทันไม่เป็นไรไม่ทัน พลาด แต่แต่ต้องเอาตัดไม่ได้มันพลาดไม่ทันจริงๆใช้เอาใหม่เอาใหม่ พลาดเออเออ โอ้ย โอ้ย โอเคมาเอามันเราต้องต้องไปเล่นแล้วเอาใหม่เมื่อกี้มันไม่ทันช้าไปเมื่อกี้ พลาดเร็วไปหน่อยฮึบ ฮึบ ฮึบโอเค ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ขึ้นโอเค ตรงนี้แหละที่ผมพลาดครั้งที่แล้ว ฮึบ ฮึบจะถึงแล้ว ฮึบกดโอเค ทันเรามีทัน กลายเป็นกดไลค์โอเคเก็บกดไลค์มาอีกไลค์ เซฟโอ้ยไม่โดนโอ้ยผมไม่โดน save ด้วย ไอ save ผมไม่โหลด save ด้วย ไม่โดน อืม โอ้ โอ้ยโหลด save อีกแล้ว โอ้ โอเค โอ้ โอ้โหรองเท้า เอาไปไอ้ ตืดตืดตืดเออเจ็บเออ เออ เออ โอเค โอ้ยเจ็บ เก็บ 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 เก็บไม่ทันไม่เป็นไร ไป ไม่โดน ไปอีกแล้วโอ้ยโดนไฟจนได้ พลาด มาแล้วครับสีชมพู warning มา โอ้โหหนังสือ หาแอคอยู่ไหนนี่ไงจะแล้วโอเค เออ เออตืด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 จืดจืดโอ้จะตายเออ โอเค โอเคเก็บเลือดเลือดเต็มเลยประเด็น โดนเซฟโอ้โหลดเฟซอีกแล้ว โอ้ยโดน ดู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 เพลงแบบบรรเลงแล้วตอนนี้ นี่สมัยนี้ไม่รู้แต่ก็สิไหมอันนี้ผมไม่รู้นะ ชักสิทธิ์นี่แย่เลยนะถ้าไปเล่นกสิทธิ์ลิขสิทธิ์นี่แย่เลยนะ ทำไมมันทำเป็นอย่างงี้วะเอาแอคเจอแล้ว เออ ทำไมทำไมทำไมไข่ดาวเป็นอย่างงี้วะต้องการเลือด โอเคเลือดเต็มสบายแล้ว โอ้ ไม่โดน ไม่โดน โอ้ เอ๊ะโอเคเออโดนยิง เข้าไปเกมผลอะไรนะครับไปนะครับเกมจะอาจจะอาจจะแหลกๆนะครับ เพราะว่าคำผมไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะแหลกๆโอเค ให้ปืน อ้าว หัวใจทั้งหมดผมอะไรวะนั่นนั้นอันนั้นได้บั๊กไม่เป็นไรหรอกช่างมัน ธนูเหรอโอ้ใครเลือดรอโหนครับไล่เก็บเลือดให้หมด เออ เออเออเก็บให้หมด เราไปดีเฟนต์เกาะเอาเกาะดับไปหมดแล้วโอ้ตี กันแล้วแค่เหยียบไปเฉยก็ได้เหยียบตี ตี เออ อืม ตี โอ้เลยไม่ครึ่งหลอดเลย ตีโอเค ไปเกมค้าง โอ้โหอะไรวะเนี่ยทุกอย่างมาหมดแล้วนี่ว่าเพลงมันมากตอนนี้ เออ ตี โอเคเพลงมันเพลงเพลงจะมันไปไหน ตี เออ ตี ตี หลอดแล้วครับ เออ โอ้โดนเวยเลยไม่เป็นไรตี โอ้ โอ้ย เลือดเก็บเลือด โอ้ย เพลงเพลงจะมันไปไหนครับเนี่ย เพลงเราเหลือไปไหน เก็บเลือดก่อนไม่ทัน โอ้จะตายแล้วขอเลือด โอ้ย โอ้ยจะตายหายแล้วขอเลือดก่อน โอ้ยจะตาย เก็บเลือด ตี ตี โอ้จะตาย อีกนิดเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวตี โอเค โอ้ยโอ้ย ไม่ไม่ มันเกิดขึ้นไม่ได้มันคือแบบนี้ไม่ได้แกแก อ้าวผมมีโหลด save ด้วย ไอ้โง่ เออ วัด โอ้เออโอ้โหอะไรเนี่ย ผมแพ้ผมแพ้ตัวไม่ได้อืมเอาไปเอาไปเอาเอาให้หมดเออเอามาเอามาเออเออ ไม่ตายไม่รู้ไปอะไรไงครับเนี่ย อีอีอี นี่แกคิดจริงๆเหรอ แกจะล้มฉันได้นะ ฉันเป็นพระเจ้าของโลกใบนี้ แล้วแกเหรอ แกมาสิ้นหวัง สิ้นหวังในเรื่องน่าโดดเดี่ยว ใช่แล้ว เพื่อของแกนะไร้ค่าของแกน่ะเพื่อนานไม่หลับแล้วตอนเนี้ย ไม่ค่อยเหลือสิ ฉันแค่อันท้านาย ลองลองไปในความมืดเลยแม่จ๋าพ่อจ๋าแค่ใครก็ได้ช่วยที ไปดูซิว่าเป็นยังไง เรื่องของช่วยเหลือเรื่องเรื่องเรื่องหน้าฟาวี่ เงียบเกิดไม่มีใครมาครับผม โอ้ยหนูน้อยดูสิไม่มีใครเลย จะมาเห็นแกตายเนี่ย อ้าวตายเฉย respawn ก่อน อะอะไรน่ะ ทำไมนายถึงอะไรฉันจะ โหลด fail เออ พลังฉันไปไหนหมดเนี่ย โอ้หัวใจครับ วิญญาณอย่างนั้นเหรอ เขาทำอะไรกันอะตอนเนี้ยทำอะไรกันอะ ไม่ไม่ อันนั้นไม่ได้ แกฟังข้าสันซี่หยุด หยุดมันทีโอ้เป็นสีหมดเลยครับ หยุดโอ้โหสี สีเรนโบว์มาเลย อันฟาวี่เหรออืมผมเลือกอันเมอร์ซี่ครับมา ซันแคท ไม่เข้าใจอ่าพอพอวิ่งวิ่งหนี แล้วทำไมถึงตรงนี้ โอเคเข้าไปครับ อ๋อโอเคผมจบแล้วครับผมกลับมาที่หน้าล็อบบี้ละจำได้ตรงนี้มันจะเป็นทางเอ่อ รออาหารก็เดี๋ยวเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเราเล่นมาโอเคเลยนะใช้ได้เลยนะชอบมากนะครับก็ เจอกันใหม่ครับผมว่าถ้าผมกลายเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันจะตายแต่ไม่ตายอ่ะเดี๋ยวผม เดี๋ยวว่าไม่เป็นไรนะครับอันนี้น่าจะเป็นบั๊กของมันแล้วมั้งดูฮะเดินแบบเอียงๆอ่างั้นน่าเป็นเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเมื่อกี้มั้งไอ้ cutscene เมื่อกี้ที่มันที่เรากด respawn หรือมั้งนะครับไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับเกมหน้าผมสำหรับภาคนี้ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย